มาเฉลยโจทย์หน้าเพจกันนะฮะข้อนี้มีคำว่า arrange รูปต่างๆกัน สังเกตในโจทย์นิดนึง ข้างหน้าเนี่ยเขามี if มาให้ถูกไหมฮะ มีสิทธิ์เป็นเรื่อง if clause สูงเลย และใช่ด้วยนะฮะ สังเกตหลัง if เจอคำว่า had received เป็น had ตามด้วย verb ช่อง สาม แสดงว่าเป็น if clause กรณีที่ สามครูเบิร์ตพูดให้ฟังเอากรณีเดียวแล้วกันเนาะนะฮะ if clause กรณีที่สามเนี่ยจะเป็นการสมมติสิ่งที่เกิดไปแล้วอ่ะคล้ายๆ อารมณ์บ่นเสียดายอ่ะให้นักเรียนใส่คำว่าตอนนั้นเข้าไปในทั้งสองประโยค หลักกับประโยคย่อย แล้วนักเรียนจะ get มากขึ้นนะฮะอ่ะลองดูตัวอย่าง อย่างเช่นเขาบอกว่า if I had played better ถ้าตอนนั้นอ่ะถ้าตอนนั้นอ่ะฉันเล่นดีกว่านี้ I would have won ตอนนั้นอ่ะฉันคงชนะแล้ว แสดงว่าตอนนั้นเล่นไม่ดี และตอนนั้นไม่ได้ชนะ พอจะ get ไหมเอ่ย โครงสร้างของมันนะฮะก็คือฝั่ง if เนี่ยจะเป็น had ตามด้วย verb ช่อง สาม ขอเรียกว่า three แล้วกัน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น would have three had three would have three had three would have three had three would have three อ้าว อย่างนี้ก็เป็น had played better เป็น adverb มาจาก well นะ เป็นส่วนขยายไม่ใช่ verb ส่วน would have won อันนี้เนี่ยเป็น would have three นั่นเอง โจทย์ของเรามี had three มาให้ที่หายไปน่าจะเป็น would have three ตอบเป็นข้อ D dog เดี๋ยวลองแปลให้ฟังนะฮะเขาบอกแบบนี้ครับว่า ถ้าตอนนั้นน่ะผู้จัดการได้รับการร้องขอมาจากลูกค้าก่อนเที่ยงนะ ตอนนั้นน่ะเขาอ่ะก็คงจะจัดการหาแท็กซี่ มาให้ไปรับลูกค้าที่สนามบินแหละ แสดงว่าตอนนั้นลูกค้าไม่ได้ร้องขอมาก่อนเที่ยงนะฮะลูกค้าอาจจะเงียบไปเลยอะไรเงี้ย และตอนนั้นก็ไม่มีแท็กซี่ไปรับลูกค้าสื่อประมาณนั้นตอบเป็น D dog ข้ออื่นผิดนะฮะเพราะว่าโครงสร้างไม่ใช่ if clause กรณีสามอย่างที่คนเขียวคนเขียนเขาตั้งใจไว้นะฮะเดี๋ยวดูศัพท์นิดหนึ่งว่ามีศัพท์อะไรน่าสนใจไหม มีคำว่า clients แปลว่าลูกค้า clients ลูกค้าเหมือน customer แต่ว่าหลายครั้งนะเราจะพบว่า client มักจะหมายถึงลูกค้าที่มาใช้บริการ เช่นครูเบิร์ตเป็นทนายครูเบิร์ตจะเรียกลูกค้าตัวเองว่า client แต่ customer หลายครั้งจะมักจะซื้อสินค้า แต่ว่าสลับกันได้ไม่ฝรั่งไม่ถึงกับ serious มาก บางดิกก็บอกว่า client ก็คือ customer นั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับความนิยมในบริบทนั้นๆ หรือประเทศนั้นๆจำว่าแปลว่าลูกค้าไปก็โอเคแล้วนะครับ ฝากคำคมทิ้งท้ายครับ มีเรื่องมาเล่านะฮะ มีกบอยู่ สอง ตัว ตกลงไปในหลุมลึกมากๆเลยนะฮะ ปรากฏกบที่เหลืออยู่ที่เป็นเพื่อนๆเนี่ยก็ยืนให้กำลังใจอยู่ที่ปากหลุม กบทั้งสองตัวเนี่ยพยายามกระโดดไต่โคลนดินขึ้นมา ไต่เท่าไหร่ก็ไต่ไม่ได้สิไต่เท่าไหร่ก็ล้มลงไปตกลงไปที่ก้นหลุมตลอดเวลานะฮะ กบที่อยู่รอบบ่อเนี่ยก็เริ่มออกความเห็นกันแล้วว่าเฮ้ยขึ้นไม่ได้หรอกแบบเนี้ยเตรียมตัวตายเถอะหลุมมันลึกมากเลยอ่ะแกจะกระโดดยังไงก็คงไม่ไหวหรอกนะฮะ กบตัวแรกท้อใจก็เลยเลิกกระโดดนะฮะยอมตายอยู่ก้นหลุม ส่วนกบอีกตัวหนึ่งนะฮะกระโดดอยู่นั่นแหละกระโดดอยู่นั่นแหละ บางทีก็กระโดดมาถึงแง่งหินบางอย่าง แง่งแง่งหินได้แล้วก็กระโดดต่อไปได้ แล้วก็ตกลงไปใหม่อ่ะแต่มันก็กระโดดขึ้นไปใหม่เรื่อยๆ สรุปนะฮะมันกระโดดจนพ้นปากหลุมสำเร็จ ปรากฏว่าเพื่อนกบเนี่ยอึ้งมากเฮ้ยแกมันดูเป็นไปไม่ได้เลยนะทำไมแกถึงไม่ย่อท้อล่ะ คนอื่นเขาก็บอกว่าแกทำไม่ได้หรอก กบตัวนั้นก็ไม่ตอบนะ ก็หน้านิ่งๆ กระโดดต่อไปนะครับ ปรากฏมีเพื่อนคนหนึ่งรู้จักกบตัวนั้นดี บอกว่าอ๋อถามไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกเพราะว่ากบตัวนั้นหูหนวก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าฟังเสียงคนอื่นมากจนเกินไป บางครั้งเรามีเป้าหมายอยากสอบ TOEIC ให้ได้ แปดร้อย คะแนน เพื่อนบอกว่าตอนนี้แกได้ร้อยกว่าฝันไกลไปไหมถ้าเกิดเรามั่นใจ เราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ จงทำต่อไปฮะ ไม่แน่ฝันอาจจะเป็นจริงเร็วกว่าที่คิดก็ได้ ฝากคำคมไว้แบบนี้ครับว่า as soon as you trust yourself trust แปลว่าเชื่อใจฮะ trust เชื่อใจ you will know how to live ถ้าทันทีที่คุณเนี่ยเชื่อใจตัวเอง คุณจะรู้ว่าคุณเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างไร อันนี้ KruBird ตีในในในแง่ของ KruBird นะนะครับ ตีความในแง่ของเบิร์ตคือเขากำลังสื่อว่า เราอะควรจะรับฟังความเห็นคนอื่นแหละอันนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วถูกไหมแต่ก็ต้องยึดตัวเองเป็นหลักด้วย เอาความเห็นคนอื่นมาผสมได้ แต่ไม่ใช่ว่าคนอื่นแนะนำงี้ทำตามทันที คนนี้แนะนำงี้ทำตามทีหัวอ่อนเกินไปมันก็ไม่ดี ดังนั้นเราควรจะมีจุดยืนของตัวเอง เช่น เฮ้ย เราอะอยากที่จะทำงานแล้วมีความสุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งวัน ดังนั้นเนี่ยเราจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่เลยตลอดทั้งวันนะ แต่จะไม่เอางานกลับบ้าน ถ้าเกิดเจ้านายมีงานเสริมได้ เดี๋ยวเราก็ช่วยเจ้านายทำได้ แต่ถ้าเกิดมันเยอะเกินไปเราจะต้องเจรจากับเจ้านายนะ ไม่ใช่ใครใช้ให้เราทำอะไรเราทำหมด ถ้าเกิดเรามีจุดยืนของตัวเอง เราจะรู้แล้วว่าเราจะเดินไปทางไหนต่อถูกไหมเฮ้ยบริษัทเนี้ยเขาใช้งานหนักมากให้เงินเดือน หมื่นห้าพัน ใช่ไหมแต่ทำงานถึงตีสามทุกวันน่ะเราควรลาออกแล้วเพราะไม่ใช่จุดยืนของเราเห็นภาพไหมฮะเป็นกำลังใจให้คนใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ก็ขอให้คิดออกนะฮะส่วนใครที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรมีเป้าหมายอะไร ขอให้ไปถึงไวๆแล้วกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ